ท้องทะเลเต็มไปด้วยความหลากหลายของชีวิตที่น่าทึ่ง ทั้งสัตว์ทะเลที่สวยงามและประหลาดตา แต่ในบางครั้งความสวยงามของธรรมชาติก็แฝงไปด้วยความอันตรายที่เราควรระวัง สัตว์ทะเลบางชนิดมีระบบป้องกันตัวเองที่เป็นพิษเพื่อป้องกันตัวจากผู้ล่า และนี่คือ 10 อันดับสัตว์มีพิษใต้ท้องทะเล 1. แมงกะพรุนกล่อง Box Jellyfish เป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ลำตัวโปร่งแสงรูปทรงคล้ายกล่อง มีหนวดยาวได้ถึง 3 เมตร ซึ่งเต็มไปด้วยเซลล์พิษนีมาโตซิสที่สามารถปล่อยพิษเข้าสู่ร่างกายเมื่อสัมผัส พิษของมันออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทและหัวใจ ทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนอย่างรุนแรง หัวใจเต้นผิดจังหวะความดันโลหิตลดลง และอาจทำให้หัวใจหยุดเต้นในไม่กี่นาที แมงกะพรุนชนิดนี้มักพบในน่านน้ำเขตร้อน เช่นออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์ ไทย และอินโดนีเซียมักอาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่งบริเวณน้ำตื้น โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนการป้องกันที่ดีที่สุดคือหลีกเลี่ยงการว่ายน้ำในพื้นที่เสี่ยง หรือสวมชุดดำน้ำป้องกันหากถูกพิษควรใช้น้ำส้มสายชูราดบริเวณที่ถูกต่อยทันทีเพื่อลดการปล่อยพิษ และรีบนำส่งโรงพยาบาล 2. ปลาหิน Stonefish เป็นปลาทะเลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ลักษณะเด่นของมันคือรูปร่างคล้ายก้อนหิน มีสีและพื้นผิวที่กลมกลืนไปกับก้นทะเล ทำให้สามารถพรางตัวได้อย่างแนบเนียน ปลาหินมักอาศัยอยู่ตามแนวปะการัง พื้นทรายและโขดหินในเขตร้อนเช่นออสเตรเลียฟิลิปปินส์และไทย ปลาหินมีหนามพิษแหลมคมอยู่บริเวณครีบหลังโดยมีต่อมพิษอยู่ภายในเมื่อถูกเหยียบหรือสัมผัสหนามจะแทงเข้าสู่ผิวหนังและปล่อยพิษออกมา พิษของมันส่งผลต่อระบบประสาทและระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนอย่างรุนแรง กล้ามเนื้ออ่อนแรงเวียนศีรษะ หัวใจเต้นผิดจังหวะและในกรณีร้ายแรงอาจทำให้เกิดภาวะช็อกหรือหัวใจล้มเหลวจนเสียชีวิต 3. ปลาสิงโต Lionfish เป็นปลาทะเลที่มีลวดลายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ลำตัวมีลายสลับขาวแดงหรือขาวน้ำตาล และมีครีบยาวเหมือนปีกทำให้ดูสวยงามน่าตื่นตาแต่เบื้องหลังความงามนั้นแฝงไปด้วยพิษร้ายแรงที่อยู่ในหนามบนครีบหลัง ปลาสิงโตพบได้ในน่านน้ำเขตร้อนและกึ่งเขตร้อน เช่นมหาสมุทรอินเดียแปซิฟิกและทะเลแคริบเบียน มันเป็นนักล่าที่ว่องไวใช้ครีบยาวกดเหยื่อให้จนมุมก่อนกลืนเข้าไปทั้งตัว แม้จะไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าว แต่หากถูกคุกคามหรือสัมผัสโดนหนามพิษ พิษของมันสามารถทำให้เกิดอาการปวดรุนแรง บวมแดงคลื่นไส้วิงเวียนอ่อนแรง และในบางกรณีอาจทำให้เกิดภาวะหายใจลำบากหรือช็อกได้ 4. ปลาหมึกวงแหวน Blue Ring Octopus เป็นปลาหมึกขนาดเล็กที่ดูสวยงามแต่แฝงไปด้วยอันตรายร้ายแรง ลักษณะเด่นของมันคือมีลำตัวสีเหลืองน้ำตาล และมีวงแหวนสีน้ำเงินเรืองแสงกระจายอยู่ทั่วร่างกาย ซึ่งวงแหวนเหล่านี้จะเด่นชัดขึ้นเมื่อมันรู้สึกถูกคุกคาม ปลาหมึกวงแหวนพบได้ในน่านน้ำเขตร้อนของมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย รวมถึงออสเตรเลียญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์มันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างขี้อายและมักซ่อนตัวอยู่ตามโขดหินหรือปะการัง แต่หากถูกจับหรือรบกวนมันสามารถกัดและปล่อยพิษที่เป็นอันตรายถึงชีวิตออกมา พิษของปลาหมึกวงแหวนฟ้าประกอบด้วยเตโตรโดท็อกซินซึ่งเป็นพิษที่รุนแรงกว่าไซยาไนด์หลายเท่า ส่งผลต่อระบบประสาททำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงอัมพาตหายใจลำบากและหากไม่ได้รับการช่วยเหลือทันเวลา อาจทำให้หัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตได้ เนื่องจากพิษนี้ไม่มีเซรุ่มรักษาโดยตรง การช่วยเหลือเบื้องต้นเมื่อถูกกัดคือ การช่วยหายใจแบบปากต่อปากและรีบนำส่งโรงพยาบาล แม้ว่าปลาหมึกวงแหวนฟ้าจะมีขนาดเล็กเพียง 10-20 เซนติเมตร แต่มันสามารถปล่อยพิษที่ร้ายแรงพอจะฆ่าคนได้หลายคนในเวลาอันสั้น วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือการไม่พยายามสัมผัสหรือถือมันขึ้นมาด้วยมือเปล่า โดยเฉพาะในระหว่างการดำน้ำในแนวปะการัง 5. กรวยทะเล โคนสเนล เป็นหอยทะเลที่มีพิษร้ายแรง ซึ่งอาศัยอยู่ในน้ำตื้นตามแนวปะการังและชายฝั่งในเขตร้อน เช่นออสเตรเลียฟิลิปปินส์และประเทศไทย หอยชนิดนี้มีลักษณะเด่นคือลำตัวเป็นกรวยและมีเปลือกที่เรียบและสีสันสดใส ซึ่งทำให้มันดูน่าสนใจแต่มันสามารถปล่อยพิษที่มีอันตรายร้ายแรงได้ พิษของกรวยทะเลมีสารโคโนท็อกซินซึ่งสามารถทำลายระบบประสาททำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรงและในบางกรณีอาจทำให้หายใจลำบาก หัวใจหยุดเต้นหรือเสียชีวิตได้การถูกพิษจากกรวยทะเลมักเกิดขึ้นเมื่อสัมผัสกับเข็มพิษที่ปลายฟันของมันซึ่งสามารถแทงผิวหนังหรือเนื้อเยื่อได้ 6. ปลากระเบนหางยาว Longtail Stingray เป็นปลากระเบนที่มีหางยาวและพิษ ซึ่งสามารถพบได้ในน่านน้ำเขตร้อนของมหาสมุทรแปซิฟิกและอินเดีย ปลากระเบนชนิดนี้มีลำตัวแบนและแผ่กว้าง คล้ายกับกระดานโต้คลื่นโดยมีหางที่ยาวและปลายหางที่มีหนามพิษที่สามารถปล่อยพิษเข้าสู่ร่างกายเมื่อสัมผัส พิษของปลากระเบนหางยาวสามารถทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนอย่างรุนแรงที่บริเวณที่โดนพิษ บางครั้งอาจมีอาการบวมอ่อนแรงและเวียนศีรษะโดยพิษสามารถทำให้เกิดการติดเชื้อหรือทำลายเนื้อเยื่อได้ในกรณีที่ไม่ได้รับการรักษา พิษยังสามารถทำให้เกิดอาการช็อกได้ในกรณีที่รุนแรง 7. ปลาหมอทะเล Weever Fish เป็นปลาทะเลที่มักพบในน้ำตื้นตามชายฝั่งทะเลในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อน เช่นบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลเหนือของอังกฤษ ลักษณะเด่นของมันคือมีหนามพิษที่ครีบหลังและบริเวณหาง ซึ่งสามารถปล่อยพิษเข้าสู่ร่างกายเมื่อสัมผัส พิษของปลาหมอทะเลมีผลต่อระบบประสาทและสามารถทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อน คลื่นไส้อ่อนแรงและมีอาการช็อกในบางกรณี โดยอาการปวดจากพิษนี้สามารถคงอยู่นานหลายชั่วโมงหรือหลายวัน หากไม่ได้รับการรักษาพิษอาจทำให้เกิดการติดเชื้อหรือบาดแผลได้ 8. ปลาน้ำเงิน Bluefish เป็นปลาทะเลที่พบในน้ำเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนทั่วโลก เช่นมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิก ลักษณะเด่นของปลาน้ำเงินคือมีสีฟ้าคล้ำบนหลังและสีเงินที่ท้อง มีฟันแหลมคมเพื่อใช้ในการล่าเหยื่อ ปลาน้ำเงินเป็นนักล่าที่มีความคล่องตัวสูงและมักจะโจมตีเหยื่อโดยการกัดและฉีกเหยื่อเป็นชิ้นๆ มันมีพิษในต่อมบางส่วนที่อยู่ในช่องปาก เมื่อคนสัมผัสกับฟันหรือส่วนต่างๆของร่างกายที่มีพิษจากปลาน้ำเงิน อาจทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อน หรือบวมที่บริเวณที่สัมผัส การป้องกันจากปลาน้ำเงินคือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับมันโดยตรงและระมัดระวังเมื่อจับ หากถูกฟันหรือสัมผัสกับพิษควรล้างบริเวณที่โดนด้วยน้ำสะอาดและไปพบแพทย์ทันที 9. หนอนทะเลไฟ Fire worm เป็นหนอนทะเลที่พบในทะเลเขตร้อนและกึ่งเขตร้อน เช่นมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรแอตแลนติก หนอนชนิดนี้มีลำตัวยาวและเต็มไปด้วยขนเส้นเล็กที่มีพิษ เมื่อสัมผัสขนเหล่านี้พิษจะถูกปล่อยเข้าสู่ผิวหนังทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนและอักเสบ พิษของหนอนทะเลทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนที่ผิวหนัง บวมแดงอาจมีอาการคันและผื่นขึ้นหากได้รับพิษมากอาจทำให้เกิดอาการบวมที่รุนแรงและเจ็บปวดเป็นเวลานาน การป้องกันจากหนอนทะเลคือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือจับหนอนชนิดนี้โดยตรง การสวมถุงมือและรองเท้าดำน้ำเมื่อลงไปในน้ำทะเลสามารถช่วยป้องกันได้ หากถูกพิษจากหนอนทะเลไฟควรล้างบริเวณที่ถูกสัมผัสด้วยน้ำเค็มหรือแอลกอฮอล์ 10. ดอกไม้ทะเลพิษ Venomous Sea Anemone เป็นดอกไม้ทะเลที่มีพิษซึ่งพบได้ในทะเลเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนทั่วโลก เช่นมหาสมุทรแปซิฟิกและแอตแลนติก ดอกไม้ทะเลชนิดนี้มีลักษณะคล้ายดอกไม้ที่สวยงาม แต่มีหนวดพิษที่สามารถปล่อยสารพิษเมื่อสัมผัส พิษของดอกไม้ทะเลพิษทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนที่บริเวณที่สัมผัส อาจเกิดอาการบวมอักเสบหรือผื่นแดงขึ้นหากพิษเข้าสู่ร่างกายมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ปวดหัวและในบางกรณีอาจทำให้เกิดการติดเชื้อหากไม่ได้รับการรักษา สัตว์ใต้ท้องทะเลบางชนิดมีพิษที่อันตราย ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันตัวจากภัยคุกคามหรือเพื่อจับเหยื่อ พิษของสัตว์เหล่านี้อาจทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อน หรือแม้กระทั่งทำให้ชีวิตของเราตกอยู่ในอันตรายได้ การระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสัตว์ทะเลเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญในการปกป้องตัวเองจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ในโลกใต้ทะเลที่เต็มไปด้วยความงดงาม